สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นอย่างนี้นะครับ EP 59 นะครับกระผม รายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นอย่างนี้ครับเป็นรายการที่เอา topic เด่นๆในช่วงเวลานั้นและคอมเมนต์เด่นๆในช่วงเวลานี้ครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กันว่าเฮ้ยชาวเน็ตช่วงนี้คิด topic อะไรกันและคอมเมนต์จะเป็นทิศทางไหนอย่างไรกันบ้างกับชาวเน็ตฮะ ใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอทุกวันพุธแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมว่าฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับอย่าลืมว่าฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เพื่อเป็นการเสียเวลาครับไปดูกันดีกว่านะว่าวันนี้มี topic อะไรน่าสนใจและคอมเมนต์อะไรที่น่าสนใจและเด่นๆกันบ้างครับไป แต่งตัวอย่างไรให้ดูแพงดูรวยด้วยงบประหยัดคะ น่าจะเป็นทิศทางที่ดีนะฮะเอาละโจหัวมาสุดยอดนะครับเป็นคำถามที่น่าจะหาคำตอบมากฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวนะว่าชาวเน็ตหรือ top comment เขาจะเล่นประเด็นนี้หรือพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรบ้างครับไป เครื่องแต่งกายสะอาดถูกกาลเทศะเนื้อตัวเล็บมือเล็บเท้าสะอาดสะอ้านหน้าตาแต่งตามสมควรครับผมเผ้าไม่กระเซาะกระเซิงไม่มีกลิ่นตัวกลิ่นปากทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แบรนด์เนมฮะ ของดูแพงต้องมีคุณภาพฮะ ไม่อยู่ที่ราคา ไม่อยู่ที่มูลค่าไม่อยู่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้แล้วมันรู้สึกดูไฮเคยเป็นเคยไหมบางคนครับแต่งตัวเหมือนก็แบรนด์เนมทั้งตัวแต่แม่งดูราคาถูกเคยเจอไหม มีคนบอกเพิ่มนะครับดูแลตัวเองให้ดูสะอาดครับมีมารยาทในทุกพื้นที่ครับมีความเบิกบานในจิตใจส่งผลออกมาทางภายนอกนะครับด้วยรอยยิ้มครับเวลานั่งหลังตรงนะครับเวลาเดินให้สง่าครับแววตาอย่าวอกแวกครับเสื้อผ้าหน้าผมเหมาะกับสถานที่และสถานการณ์ครับเท่านี้ก็ดูแพงแล้วค่ะ ถูกต้องฮะ มีคนบอกอันนี้จริงครับเสื้อผ้า ใส่ซ้ำได้ครับแต่ต้องดูหรูหรานะครับหมายถึงว่าไม่ต้องดูหรูหราขออภัยครับและแบรนด์เนมไม่ต้องแบรนด์เนมมากครับถ้าจะติดแกรมให้มันมีของแท้สักชิ้นครับกระเป๋านาฬิการองเท้าอะไรก็ได้นะครับจำเป็นพอละนะครับจำเป็นจะเป็นพอละคืออะไรก็ได้ครับไม่มีใครเขาโฟกัสขนาดนั้นหรอกนะครับ นี่ให้ความสะอาดบวกกาลเทศะเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับ จริงผมจะบอกเลยว่าการที่ดูแพงดูหรูดูไฮมันอยู่ที่ข้างในนี้ครับสมองฮะ บางคนมัวแต่เอาแต่ภายนอกนู่นนี่นั่นแต่ข้างในแม่งกลวงเว้ย คนก็ดูออกว่าไหนมึงจริงหรือมึงของเก๊ ผมไม่ต้องพูดถึงนะฮะ สิ่งที่มันแยกจากของจริงหรือว่าของเลียนแบบมันคือเขาเรียกว่าคุณภาพและสิ่งที่มันอยู่ในนั้นมากกว่าเว้ย ไม่ได้เกี่ยวเรื่องใบเซอร์หรือว่าอะไรนะ เข้าใจใช่ไหม ไม่เข้าใจไม่เป็นไรหาอ่านเอา มีคนบอกว่าอ่ะขอเพิ่มแล้วกันผู้ชายครับเสื้อผ้ารองเท้าและดูใหม่ครับให้เข้ากับรูปแต่ไม่รัดครับเรียบผมสะอาดหมายถึงว่าผมเรียบสะอาดครับไม่มันครับไม่เหม็นเซ็ตผมไม่เข้ากับรูปหน้านะครับหน้าตาสะอาดครับหนวด ผ้าตก คืออะไรตกต้องตัดแต่งอ๋อหนวดต้องตัดแต่ง คือไม่ได้แบบมีการไว้แบบเหมือนเคราเหมือนคนเดินทัพสมัยก่อนแล้วกัน บอกว่าหลอมแหลมโกนทิ้งนะครับถ้าเป็นหลอมแหลม มันเกี่ยวกับเรื่องราศีนั่นแหละ หมายถึงว่าราศีหรือโง่เฮงหรือว่าเขาเรียกว่าดูเขาเรียกว่าดูหน้าเบ้าหน้ามันโอเคอะ ถ้ามันหลอมแหลมให้โกนทิ้งครับเนื้อตัวก็เหมือนหน้าปากแห้งอ๋อเป็นทั้งเนื้อตัวหน้าไม่แห้งให้ทาครีมแล้วก็ทาลงทาลิปมัน ครับประมาณนี้แหละฮะเชื่อเรื่องความเก่ง 50% เชื่อเรื่อง connection 150% อาจจะงง แต่ในเรื่องของการทำงานครับความเก่งมันใช้เวลาในการดูไงแต่ connection มันเห็นทันที เฮ้ยมึงเพื่อนใครนะเฮ้ยเพื่อนกู สุดท้ายคนเลือกเชื่อการที่เรารู้จักเพื่อนของเพื่อนหรือเราที่รู้จักกับใครสักคนหนึ่งมากกว่า เขาเรียกว่าระบบอุปถัมภ์ get ป่ะ อ่ะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า top comment เขาพูดเรื่องนี้ไว้อย่างไรกันบ้างครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไว้เรื่องนี้ เก่งมันต้องใช้เวลาพิสูจน์ connection มีผลทันที ฮะ ใช่ครับมันเห็นทันทีไม่ต้องรออะไรเลยแล้วบางคนไม่ชอบการรอมึงเข้าใจป่ะ มีคนบอกว่าพื้นฐานของครอบครัวที่จะอบอุ่นครับจะทำให้เราครับไม่โหยหาการยอมรับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นฮะ ดูโลกโอเคนะ ดูมีความแบบรู้สึกว่าเอ้ยเชื่อว่าโลกนี้มันโอเคฮะ มีคนบอกครอบครัวไม่ต้องพิสูจน์อะไรครับแต่ถ้าหน้าที่การงานธุรกิจมันต้องพิสูจน์ครับ ก็โอเค แล้วก็เป็นอีกสิ่งที่เขาพูดครับครอบครัวหมายความว่ามันจะเป็นอีกมุมหนึ่งเขาเรียกว่าภูมิหลังหรือว่าความที่อยู่ในใจเขาเรียกว่าปมแล้วกันถ้าปมดีอาจจะไม่ต้องมานั่งข่มหรือไม่ต้องมานั่งใช้เวลานู่นนี่นั่น แต่มันใช้กันก็ได้บางส่วน แต่การงานครับมันไม่ได้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูขนาดนั้นฮะ บางคนเก่ง part งานบางคนเรื่องชีวิตแม่งกัดจะไม่เก่ง ไม่งงใช่ไหมฮะ มีคำว่าการมี connection ไม่จำเป็นต้องเกิดจากการมีเส้นสายหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวเสมอไปนะครับเหลือหลายครั้งนะครับ หลายครั้ง connection เกิดจากการที่เราพิสูจน์ฝีมือครับความสามารถและความมุ่งมั่นของเรานะครับในการทำงานจนคนอื่นเห็นคุณค่าและเชื่อถือในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและสร้างผลงานที่มีคุณภาพครับเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจจากคนอื่นนะครับทำให้พวกเขาอยากร่วมงานหรือให้โอกาสในการเชื่อมต่อธุรกิจหรือการทำงานนะครับและเมื่อเราพิสูจน์ความสามารถของเราผ่านจนเห็นงานหรือการแก้ปัญหาที่ยากลำบากครับคนก็เลยอยากร่วมงานหรือสังเกตอะไรที่ให้ความไว้วางใจและทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเครือข่ายของพวกเขานะครับนั่นทำให้ connection เราเกิดขึ้นจากการความสามารถจริงๆครับแนะนำให้เราเติบโตอย่างแท้จริงฮะ ซึ่ง สัดส่วนเอาจริงแม่งน้อยเอาวะ เข้าใจว่าการทำงานที่ทำให้คนอื่นเห็นแล้วมันเฮ้ยมันอยากจะมีนู่นนี่นั่น เชื่อผมดิส่วนใหญ่น้อยมาก เอาตรงนะ 100% ครับไม่ใช่100ก็ได้อะ97 98% คนเก่งแม่งทนไม่ไหวหรอก คนเก่งแม่งทำงานไม่เคยว่าง ไอ้บอกคนเก่งสบาย คนเก่งแม่งทำงานล้นมือตลอด ส่วนคนขี้เกียจแม่งสบายไอ้เวร มีคนว่าหาดูได้ในหน่วยงานรัฐนะครับระดับบริหารขึ้นไปต่อให้มีความสามารถแต่ไหนครับแต่ก็แพ้ตะ ใช่ฮะระบบฝากอุปถัมภ์ไง มีคนบอกว่าเราเชื่อ 100% ครับ เจอมากับตัวรู้จักคนมีคุณภาพไว้ในชีวิตบ้างก็ได้รักษาเขาไว้นะแต่อย่าไปทำนิสัยแย่ๆใส่เขา มีคนบอก แต่ถ้า connection แต่ไม่เก่งครับก็แค่นั้นครับสรุปต้องมีทั้ง connection และความเก่งควบคู่นะฮะ เสื้อคุณไม่รู้จักงานราชการใช่ไหมฮะ โปรเจกต์นี่ไม่รู้ใช่ไหมฮะ เข้าใจคำว่าล็อกสเปคปะ เอาแค่นี้กันดีกว่า เข้าใจมันมีหลายภาคแต่ต้องมองหลายๆมุมนะฮะเอาสู้ๆนะ หาแนวร่วมโค่นล้มอำนาจเมียครับ มึงโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอน เนี่ยหาเรื่องคนเราอยู่ดีไม่ว่าดี มาครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ top comment หรือชาวเน็ตเขาเล่นประเด็นนี้หรือก็พูดประเด็นนี้ไว้ว่าอย่างไรฮะบันเทิงแน่กูโจหัวขนาดนี้ รับปรึกษาการวางแผนทำประกันชีวิตค่ะ การเน้นเป็นผู้ป่วยใน และการสวดอภิธรรมกี่คืนดีค่ะ บอกถ้านายกลัวเมียนายออกจากแก๊งเราไปเลย เราก็จะไปกับนายเหมือนกัน ไงมีเพื่อนเหมือนกัน บอกพ่อบ้าน ผมมีนะครับหวานบุรีสะเดาโค่นแล้วจะทำยังไงต่อครับมีแผนพัฒนาความมั่นคงฉบับใหม่ไหม อ๋อโอเคไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ กูไปอ่านชื่อเขาด้วย มีโค่นล้มแล้วไงต่อมีการวางความมั่นคงภายในไหม มีคนบอกว่าไม่ทันจะได้พัฒนาต่อครับโดนยึดอำนาจคืนนะฮะ ไปอ่านชื่อเขาเฉย มีคนแท็กครับแกระวังไว้เถอะมีคนบอกว่าไม่มีทางปฏิวัติได้หรอก เต็มครับมีคนบอกว่าสวัสดีค่ะ ท่านวีรบุรุษต้องอยู่ในความทรงจำตลอดกาล กูทำรูปให้ด้วยเลย เดี๋ยวกูปั้นรูปแล้วก็ทงลงศิลาจารึกให้มึงด้วย หลวงประดิษฐ์วิธีการ เขาเรียกว่าหาเรื่องมีปัญหา นายคือหนุ่มกล้าหาญได้เหรียญวีรบุรุษเต็มไปแน่นอน บอกบวชครับเป็นวิธีที่ดีครับเดี๋ยวทำให้เมียยกมือไหว้เรา ฮะ บอกเราจะไม่สู้ในศึกที่เราไม่มีวันชนะฮะบอกแนะนำทำประกันชีวิตก่อน ได้ใช้แน่นอน ประกันสังคมได้ใช้แน่นอนมึงเนี่ย ผู้ป่วยในฮะ หรือไม่ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ถ้าชื่นชอบลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมว่าฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเลยเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับอย่าลืมว่าฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนฮะ